กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 1 จะมา present เกี่ยวกับ Concept of Ventilation Design ในโรงพยาบาลค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วย hazard ในโรงพยาบาลเลยค่ะ 1. โดยปกติภายในโรงพยาบาลก็จะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคทางอากาศ มากกว่าสถานที่อื่นๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการไอ การจาม การพูดคุยของผู้ป่วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนทำให้เกิดการแพร่กระจายของละอองของเหลวจากตัวผู้ป่วยสู่ภายนอก 2. การใช้สารเคมีภายในโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ก็จะมีการติดตั้งระบบดูดอากาศเฉพาะที่ และระบบกำจัดก๊าซเฉพาะห้องผ่าตัด เพื่อป้องกันการรั่วไหลของก๊าซ แต่ในบริเวณอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีการออกแบบระบบไว้ ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เกิดจากสารตกค้างฟุ้งกระจายภายในบริเวณที่ทำงานได้ 3. สภาวะอากาศภายในอาคาร ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตและการแพร่กระจายของเชื้อโรคภายในอาคารได้ และ 4. ปัจจัยกายภาพอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นการรั่วของท่อน้ำหรือพื้นผิวที่มีความเปียกชื้นภายในท่ออากาศ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและสามารถแพร่กระจายไปตามส่วนต่างๆของอาคารได้ ต่อมา Key Concept Design นะคะ อย่างที่ 1 ในบริเวณที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อ สามารถใช้ระบบปรับอากาศมาตรฐานทั่วไปได้เลย 2. แต่ถ้าเป็นบริเวณที่มีความเข้มงวดเกี่ยวกับอนามัย ก็จะมีการออกแบบให้มีการเติมอากาศใหม่ ในปริมาณที่ผันแปรตามจำนวนของเจ้าหน้าที่และพื้นห้อง 3. สำหรับในโรงพยาบาลจะต้องมีแผ่นกรองอากาศประเภทที่ใช้แล้วทิ้งได้ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ และ 4. แผ่นกรองอากาศประสิทธิภาพสูง จะถูกใช้ในห้องผ่าตัดที่มีการจ่ายลมแบบแทนที่ แบบทิศทางเดียว หรือมีความแปรปรวนต่ำนั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างเทคนิคที่น่าสนใจภายในโรงพยาบาลนะคะ อย่างที่ 1 คือการควบคุมความดันภายในอาคาร ในโรงพยาบาลจะมีห้องผู้ป่วย 2 แบบเข้าด้วยกัน อย่างที่ 1 คือ negative pressure ซึ่งภายในจะมีแรงดันต่ำกว่าข้างนอก เพื่อไม่ให้อากาศภายในห้องที่อาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนไหลออกมาสู่ภายนอก จะใช้สำหรับผู้ป่วยวัณโรค และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นห้องผู้ป่วยแบบ positive pressure ซึ่งจะป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ห้องผู้ป่วย จะใช้สำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์และผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำ อย่างที่ 2 คือการควบคุมทิศทางการไหลของอากาศ ในกรณีที่ผู้ป่วยแพร่เชื้อทางอากาศเนี่ย จะต้องกำหนดตำแหน่งการจ่ายอากาศ ให้อากาศไหลผ่านบุคลากรทางการแพทย์ ก่อนที่จะระบายอากาศออกจากห้อง ซึ่งจะอยู่บริเวณผนังด้านหัวเตียงของผู้ป่วยนั่นเองค่ะ 3. มีการใช้แผ่นกรองอากาศ และ 4 มีการใช้หลอดอัลตราไวโอเลตเพื่อใช้ในการฆ่าและทำลายเชื้อโรค มักนำไปใช้ร่วมกับเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องฆ่าเชื้อ เพื่อปรับคุณภาพอากาศภายในอาคาร ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Performance Monitoring and Maintenance โดยทั่วไปจะต้องมีการทดสอบระบบก่อนการใช้งานเพื่อความปลอดภัย โดยเราจะทดสอบทั้งหมด 4 อย่างเข้าด้วยกัน อย่างที่ 1 คืออัตราการไหลอากาศเข้าหรือออกจากห้อง 2. แรงดันอากาศภายในห้องเปรียบเทียบกับภายนอก 3. อุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ถ้ามีเครื่องควบคุม และ 4. คือการทดสอบ HEPA Filter Leak Test ถ้ามีการติดตั้ง HEPA Filter ซึ่งการทดสอบนี้ก็จะเป็นการทดสอบการรั่วของแผ่น HEPA ว่าสามารถกักเก็บฝุ่นหรือเชื้อต่างๆ ไม่ให้ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกได้หรือไม่ค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ ก็คือ Coping and Adaptation to Climate Change การรับมือ Climate Change ในโรงพยาบาลนะคะ อย่างที่ 1 ก็คือมีการลดปริมาณการใช้แก๊สในการดมยาสลบของผู้ป่วยลดลง เพื่อลดการใช้ออกซิเจน ไนตรัสออกไซด์ และ Inhalation Gas โดยโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า normal flow anesthesia กับเครื่องดมยาสลบ ซึ่งจะลดการเปิดอัตราการไหลรวมของก๊าซให้เหลือประมาณ 2 LPM ปริมาณดังกล่าวจะช่วยลดภาวะเรือนกระจก จากการใช้ยาระงับความรู้สึกแก่ผู้ป่วย เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และลดมลพิษภายในอากาศนั่นเองค่ะ และอย่างที่ 2 ก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อรองรับการแพร่กระจายของโรคติดต่อ และส่วนสุดท้ายคือการปรับตัวสำหรับโรงพยาบาล ซึ่งได้มีการจัดทำแผนการปรับตัวสำหรับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งระบุแนวทางไว้ทั้งหมด 3 แนวทางเข้าด้วยกัน 1. คือการลดผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือการเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุข 2. การปรับตัวเฉพาะด้านสาธารณสุข จะประกอบไปด้วย การพัฒนาระบบเฝ้าระวังโรคและการพัฒนาเทคโนโลยีในการป้องกันโรค และ 3 คือการวิจัย ซึ่งจะครอบคลุมประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศภายในระดับภูมิภาค จนถึงผลกระทบสุขภาพ กลุ่มที่ 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ